กกตเจียงใหม่ เต็มอกเต็มใจเสนอ ละครวิทยุสั้นเพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่น ตอน ข้อห้ามความผิดในการเลือกตั้งท้องถิ่น
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าตะกี้ไอ้เตี้ยเปิ้นเป็นผู้สมัครกับนายกอ่ะมาบ้านเฮานะมาถามว่าใครจะแย่อย่างพ่องก็ได้อย่างพ่องอ่ะเปิ้นจะฮื้อหมดอ่ะถ้ามูเฮาเลือกเปิ้นกับทีมงานเขาเป็นนายกนะไอ้ก็เลยบอกว่าอะหยังก็ได้อ่ะเจ้าบ้านใจประโยชน์ได้ก็เอาหมดอ่ะ
บ่ได้นะอายุจะอี้อาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งเน้อ
โอ้กะก็เปิ้นมาได้เอาสตางค์มาจ่ายฮื้อหรือเปิ้นถามเฮาบ่ได้นะ
อ้ายหูก่อผู้สมัครที่มีการจัดฮื้อเสนอฮื้อสัญญาว่าจะฮื้อหรือจัดเตรียมเพื่อจะฮื้อทรัพย์สินหรือประโยชน์อันอาจคำนวณเป็นเงินได้ฮื้อไขก็ตามหากไผเสนอขายเสียงก็จะโดนข้อหาเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์เพื่อจะลงคะแนนเลือกตั้งหรือบ่ลงคะแนนเลือกตั้งฮื้อไผฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสามปีเลยเน้อ
โอ้ผิดถึงคนที่สัญญาว่าจะฮื้อกะกับคนเสนอว่าจะฮับเลยกะโอ้อันอายุบ่เอาละอ้ายจะต้องกึดนักๆเลือกคนดีมีความรู้ความสามารถที่จะมาพัฒนาบ้านเฮาแต่แต่เลือกคนดีบ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงดีกว่า
สายฟ้าก็จะเลือกคนดีคนที่บ่ซื้อเสียงเหมือนกันครับ
เลือกตั้งเตื้อนี้ เลือกคนดีบ่ซื้อเสียง